สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเดินเที่ยวงาน Motor Show นะฮะหรือที่เรียกว่าบางกอก International Motor Show นั่นเองนะครับสำหรับปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว และมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ หลายรุ่นด้วยกันนะฮะและบูธประจำที่เรามากันเป็นประจำนะฮะก็คือบูธของ Honda นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมี motorcycle รุ่นไหนเปิดตัวบ้างเดี๋ยวเราพาไปรับชมกันนะครับแล้วก็จะมีพาไปเดินดูบูธอื่นๆด้วยนะฮะว่าเขามีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างสำหรับปีนี้นะครับ
และนี่คือรถสปอร์ต เอ ที รุ่นใหม่ ที่พร้อมจะพาทุกท่านนำหน้าอย่างจ่าฝูง All New Honda Click หนึ่งหกศูนย์ New Honda Dax 125 และนี่คืออีกครั้งของการถ่ายทอดความเป็นตำนาน ผ่านรถจักรยานยนต์ที่มีความ unique เพื่อไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดย Clubhouse by Honda
นะฮะตอนนี้เราก็จบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของรุ่นต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูทีละคันดีกว่า ตอนนี้หาเหยื่อก่อนเอาคันไหนก่อนดี ตอนนี้มี Honda Dax นะฮะแล้วก็มี Click หนึ่งร้อยหกสิบ ที่โชว์กันอยู่นะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเชียวที่ยืนอยู่ไม่ใช่อะไรนะผมกำลังรอคิวเข้าไปเดินเล่นอยู่กับ Honda Dax นะฮะ ผมเจอแล้วผมเอา Click หนึ่งร้อยหกสิบ ก่อนดีกว่า อ่าทีมงานทีมงาน Click หนึ่งร้อยหกสิบไว้ ครับตอนนี้เราอยู่กับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ใหม่นะที่เพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆเลยนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นสีแดงนะฮะแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปหลายๆจุดเลยนะตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเลยเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนนะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้นะครับในจุดของตัวเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ก็มีการปรับปรุงใหม่เล็กน้อยนะฮะให้มันดูเต็มๆขึ้นนิดหนึ่งเนาะแล้วก็สามารถที่จะปรับเป็น total โอ ดี โอ ทิป A ทิป B อะไรได้นะครับแล้วก็มีค่า average ของอัตรากินน้ำมันด้วยนะครับอันนี้มีวัดโวลต์ให้ด้วยอ่านะฮะก็ดูครบๆดีนะครับส่วนชุดเบรกต่างๆนะฮะก็เหมือนเดิมเลยนะฮะเขามีตัวเบรกมือเบรกมือนะฮะมีเบรกมือไว้สำหรับจอดรถบนทางลาดชัน ถ้าจะยกเลิกก็กำอีกทีหนึ่งมันก็เด้งออกแบบนี้นะฮะอันนี้มีมานานแล้ว แล้วลงมาด้านล่างในส่วนของเก๊ะเก็บของนะฮะก็จะมีที่ชาร์จไฟอยู่นะครับเป็น ยู เอส บี ให้เลยนะฮะไม่ต้องซื้อตัวแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับสามารถเอาสายชาร์จมือถือเนี่ยเสียบได้เลยนะฮะมันจะมืดๆหน่อยหนึ่งเนาะ อยู่ในนี้นะครับอันนี้คือใต้เบาะของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ มีนูนๆนิดนึง คาดว่าจะเก็บน่าจะเป็นหมวกพวกเปิดหน้าได้ใบหนึ่งนะหมวกเต็มใบน่าจะเก็บไม่ได้นะฮะจากการคาดคะเนด้วยสายตาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าทำเก็บงานออกมาเรียบร้อยฮะส่วนถังน้ำมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ตัวนี้เป็นยาง ก็เก็บงานสวยงามดีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้างในส่วนของเบรกหลังนะฮะรุ่นนี้ที่เราดูกันอยู่สีแดงในงานเนี่ยเป็นตัว combine เบรกนะฮะถ้าเป็นตัวดิสเบรกหลังเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส ตัวนี้จะเป็นดิสหน้าและดัมหลังนะฮะส่วนตัว เอ บี เอส เนี่ยอยู่ที่ชั้นโพเดียมตรงนู้นนะฮะส่วนไฟท้ายนะฮะตามสไตล์ Honda เป็น แอล อี ดี ทั้งคันแล้วนะครับไฟท้ายก็ แอล อี ดี นะฮะไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี ไฟส่องป้ายทะเบียนตัวนี้ก็ แอล อี ดี หมดเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูความดุดันที่ด้านหน้ากันดีกว่าที่ด้านหน้านะฮะก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยดูดุดันขึ้นนะครับ ตัวไฟต่ำเนี่ยอยู่ตรงคู่หน้าตรงกลางอ่ะแล้วไฟสูงจะอยู่คู่นอกด้านนอกนะฮะมีไฟหรี่ด้วยเป็นคล้ายๆ daytime running light นะฮะ ก็ดูสวยงามดีฮะ ลักษณะดูดุดันขึ้นนะครับ จบไปจาก Honda Click นะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ Honda Dax กันบ้าง ตอนนี้เราก็เจอ Honda Dax จอดอยู่หนึ่งคันนะครับเขาบอกว่าสามารถขึ้นคล่อมได้เราก็ขึ้นสิครับ เออเฮ้ยฮาดีว่ะ จริงๆเราขี่มังกี้กันมาหลายรอบแล้วพอมาอยู่ใน Honda Dax ก็รู้สึกว่า มันดูแปลกๆดีเหมือนกันนะ ดูเพียวๆดี น่าจะกระทัดรัดแล้วก็คล่องแคล่วในการใช้งานใช้ได้เลยอันนี้เป็นตัวแต่งนะครับตัวที่เป็น original เดิมๆซื้อจากโรงงานเนี่ยอยู่ตรงนู้นพิตตี้จออยู่อีกแล้วนะฮะที่โชว์อยู่ทั้งหมดตรงนี้ area ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นตัวที่มีการแต่งแล้วก็ custom ไปหมดเลยนะครับตามสไตล์ต่างๆนะฮะ ตรงนี้มีที่ซ้อนสำหรับคนซ้อนด้วยนะฮะ คนขี่มังกี้นี่กรี๊ดเลยเนี่ยมีที่ซ้อนด้วย สามารถที่จะซ้อนต่อได้เลยนะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมโอเคนะแต่เครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบเดียวกับของ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคือเป็น คลัตช์ออโต้ออโต้คลัตช์ไม่มีคลัตช์มือนะแล้วก็เป็นสี่เกียร์บนนะฮะอันนี้คือมุมมองด้านหน้าเลยนะ เดินมองเดินไม้ก็คล้ายๆของมังกี้นั่นแหละแต่ตรงนี้จะแคบลงมันเป็นตัวตัวถังรถแล้วไม่ใช่ถังน้ำมันแล้ว ก็โอเคนะดูคล่องแคล่วดีอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาก็เพียงพอเหมือนมังกี้นั่นแหละ <laughs> ถามว่ายกสูงเหมือน ซี ที ไหมก็ไม่สูงนะเพราะว่าถ้าเป็น ซี ที เนี่ยจะรอดประมาณนี้ เพราะว่าช่องเรามี ซี ที อยู่ด้วยกันสองคันนะฮะยืนยันได้แต่ท่อตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาการขับขี่นะฮะเพราะว่าเขาก็มีกันร้อนอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับส่วนตัวผู้ซ้อนเนี่ยพักเท้าเนี่ยเขาจะหลบออกมายืดอยู่แล้วมันจะไม่โดนท่อไอเสียนะฮะ ก็ถือว่าออกแบบมาใส่ใจทั้งคนขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนนะฮะและการออกแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยถามว่าหนีน้ำท่วมได้ไหมหนีได้นะเนี่ยอันนี้หัวเข่าผมนะท่อมันสูงก็เกินหัวเข่าเขาอีกเนี่ยแสดงว่ามันสามารถที่จะลุยได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ คล้ายๆตัว ซี ที เลยนะครับ มาต่อกันที่ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับอันนี้เป็นตัวแต่งจากโรงงานเลยนะฮะมีทั้งท่อแล้วก็สติกเกอร์ของ G-Craft ท่อโยชิมุระนะครับเป็นสีแดงนะครับในงานเนี่ยที่เขามีโชว์อยู่มีสองสีนะฮะมีแดงกับสีบรอนซ์เงิน ไม่มีสีดำนะ ถามว่าเป็นยังไงบ้างกับการขึ้นมานั่งคล่อมแบบนี้ทางช่องเราเคยรีวิว Forza กันไปแล้ว Forza สามห้าศูนย์ ถ้ามาเทียบกับตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันก็ดูเขาเรียกยังไงอ่ะมันคนละสไตล์อ่ะ Forza จะดูหรูหรานิดนึงแต่ตัวนี้จะดูดุดันดูแน่นๆพร้อมลุยนะจริงๆช่องอื่นเขารีวิวกันหมดแล้วนะว่าไอ้ เอ ดี บี สามห้าศูนย์ เป็นยังไงบ้างเนี่ยแผงคอมันจะประมาณนี้เป็นหลุมๆหน่อยชุดจับมีแค่นี้เองไม่มีตัวปิดอะไรเลยมีตุ๊กตาแฮนด์โผล่มาเต็มๆเลยนะก็ดูโล่งๆดีแฮนด์เป็น flat bar นะฮะแล้วก็เปิดกว้างมีการแฮนด์ให้ ถามว่าเป็นยังไงมั่งกับการนั่งตรงนี้ก็รู้สึกโอเคนะมันก็ดูมั่นคงพร้อมลุยอ่ะดูแบบพร้อมจะกระโจนไปข้างหน้าว่าไปนั่นชิวหน้าเป็นแบบอัตโนมือนะฮะ อัตโนมือ เห็นเขาว่าปรับได้สี่ระดับ อืมประมาณนี้อยู่ในเมืองก็ประมาณนี้ขี่ทางไกลดึงก็มาสูงๆหน่อยก็ได้ อันนี้จะได้ความแตกต่างที่ต่างจากฟอร์ซ่านะฟอร์ซ่าเป็นไฟฟ้าอันนี้ต้องใช้มือดึงเอาอย่างที่บอกนะฮะช่องอื่นเขารีวิวไปหมดแล้วล่ะว่าตัว Special เขามีอะไรให้บ้างอันนี้เราก็ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะผมจะไม่เจาะทุกจุดนะฮะอันนี้เป็นท่อโยชิมุระจากโรงงานเลยนะ เหมือนกับว่าซื้อตัวนี้ปุ๊บคุณจะได้ท่อตัวนี้และอย่าลืมว่าคุณได้ท่อ standard ด้วยนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะไม่ใช่ว่าซื้อตัวที่เป็นท่อโยชิแล้วคุณจะไม่ได้ท่อเดิมนะฮะท่อเดิมคุณก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีท่อตัวนี้ติดมาให้เลยท่อเดิมแยกต่างหากให้กลับบ้านทีหลังนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็มีพวกสติกเกอร์ต่างๆของ G-Craft เขาอันนี้อยู่ที่ความชอบแล้วกันว่าคุณโอเคกับสติกเกอร์ไหมแต่ในส่วนตัวนะผมว่ารถเดิมๆเรียบๆสวยกว่านะ อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะสำหรับตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าช่องเราเนี่ยสั่งจองไว้แล้วนะฮะจะเป็นตัว Special สีดำนะฮะยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะเร็วๆนี้ถ้าได้รับรถเมื่อไหร่จะลองเอาไปทดสอบกันดูครับหลังจากที่เราเล่น เอ ดี วี กันเรียบร้อยแล้ว เรามาฝั่งของ Big Bike กันบ้างดีกว่านะฮะว่าเขามีรุ่นอะไรให้เราลองเล่นบ้าง แต่ที่มองผ่านๆเนี่ยผมหา ห้าร้อย เอ็กซ์ ไม่เจอ เจอแต่ตระกูลสปอร์ตหมดเลย ซี บี อาร์ ทั้งนั้นเลยนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่าด้านหลังผมเนี่ยเป็น ซี บี อาร์ เต็มไปหมดเลย เราไม่ค่อยได้ทำเกี่ยวกับรถบิ๊กไบค์ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลองคร่อมสักคันหนึ่งดีกว่าว่า Honda ที่เป็นรถสปอร์ตตระกูล ซี บี อาร์ feeling ในการขึ้นไปคร่อมนะเอาแค่ขึ้นคร่อมนะอยู่ในงานคงขี่ไม่ได้ มันจะเป็นประมาณไหนนะฮะเราลองดูดีกว่าอันนี้ผมอยู่บน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ใช่ไหมใช่สิสปอร์ตขนาดนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ แล้วก็ลองคร่อมดูแล้วรู้สึกว่า มันก็ดีนะ <laughs> เอาขาขึ้นได้เอาขาขึ้นได้ไม่ค่อยเมื่อยฮะไม่ค่อยเมื่อยถึงจะเป็นแฮนด์จับโช้คก็ตามแต่ว่ามันก็มีการขยับองศาขึ้นมาให้มันไม่ก้มจนเกินไปเรือนไมล์ก็ดูหรูหราดีนะนะเห็นป่ะเป็นโช้คโชว่ามาให้ แฮนด์จับโช้คก็จริงแต่ว่ามันจะยกขึ้นมานิดนึงทำให้เราก้มไม่มากนะฮะโดยรวมถือว่าโอเคนะไม่ก้มเยอะจนเกินไปถ้านั่งก็กำลังดีกำลังดีไม่ก้มมากราคาไม่แพงสองแสนต้นๆตอนนี้ผมอยู่บน ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะฮะ รู้สึกว่าก้มพอสมควรเลยมันไปไกลขึ้นนะ เราขาขึ้นมาหมดดูซิรู้สึกว่าก้มกว่าเออนะช่องเราเป็นรถ touring ไงเรามาเจอรถสปอร์ตแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ค่อยชินว่ะความรู้สึกเนี่ยอันนี้รู้สึกไปไกลกว่าเยอะเลยเนี่ยมันอารมณ์แบบว่าพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้านะฮะเพราะว่าท่ามันก้มมากเลยแฮนด์จับโช้คเหมือนเดิมแหละแต่ยกมาไม่เยอะมากสังเกตว่ามันจะยกมานิดเดียวนะฮะส่วนเรือนไมล์ก็คล้ายๆตัวห้าร้อย เนี่ย feeling ในการก้มลงไปเนี่ยเลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันก้มกว่าเยอะเลยนะถ้าคุณนั่งไม่ถูกสรีระเนี่ยไม่ถูกวิธีเนี่ยอาจจะอาจจะเมื่อยได้นะฮะ แต่ถ้าคุณนั่งถูกนั่งเป็นเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ก็เหมือนเดิมนะฮะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับตอนนี้คือ ถ้าเอาขาลงเนี่ยมันก็ประมาณได้อยู่นะแต่นี่รถมันอยู่บน stand นะฮะอาจจะบอกอะไรมากไม่ได้แต่ถ้าเอาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โห วิธีนั่งก็ประมาณนี้ ใช้ได้เลยนะ
อ้าวพี่ไป
<laughs> ฮะ
ขึ้นคล่อมดิ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
มันจะเมื่อยหรอวะ เฮ้ยโอ้โหเชี่ย อันนี้ผมคล่อมอยู่บนตัว ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นะฮะ ถามว่าโอเคไหมใหญ่ใหญ่มากเลย พอก้มลงไปปุ๊บ
เป็นไงพี่ไป
เฮ้ยมันก้มมากเลย
ใช่ไหม
มันหนักกว่าที่ผ่านมาทุกคันเลยว่ะ เวลาแข่งก็อย่างนี้แบบว่าแบบ
อย่างนี้เลยประมาณนี้เลยพี่
เออทีมงานของเราที่ถือกล้องอยู่เป็นตัวขี่นะฮะเป็นอดีตนักแข่งรุ่น open ผมก็ว่าไปนะ <laughs> ก้มเยอะมากแล้วก็แล้วก็ขาก็ยกขึ้นมาสูงมากเลยอะ
อันนี้คือเขาเซตแบบพร้อมลงแข่งเลย
อย่างนี้เหรอเวลาขี่ขี่อย่างนี้ป่ะ
ใช่
โอ้โหเฮ้ยมันก้มได้พอดีเลยเว้ย
ต้องหมอบหมอบหมอบมากกว่านี้ด้วยนะ
มองกว่านี้อีกเหรอ
อ่าอีกนิดนึงอ่ะ
เนี่ยอย่างนี้เลย
อ่าประมาณนั้นเลย
แล้วเขามองอะไรวะ <laughs> คือถ้าขี่น่าจะอีก feel หนึ่งตอนนี้คือเราอยู่บนบกไงไม่ใช่อยู่บนบกสิเราไม่ได้เคลื่อนที่ นะเราอยู่บนรถที่บน stand ด้วยก็จะรู้สึกเกร็งๆนิดนึงลงยังไงวะเนี่ย โอ้ยตอนนี้ทีมงานอยากลองบ้างนะฮะ เป็นไงบ้าง
เอิ่ม กำลังได้นะ
ก้มไปไหม
ไม่นะ
เหรอ
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเออพักเท้ามันสูงขึ้นมานิดนึง
โหมาเก็บมาเก็บตัวโห
อุ้ย ได้อยู่
จัดส่งจัดส่งดีเลยฮะซื้อเลยไหม
ซื้อเลยอะ
อ่ะซื้อเลยซื้อเลย
ตังอะ
ไม่มี
เราโบนัสออก
อ่าตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อยู่ในบูธของคาวาซากิกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองแวะดู แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ กันดีกว่านะฮะว่าตัวปัจจุบันหน้าตาเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราอยู่กับคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ โฉมปัจจุบันนะฮะซึ่งเป็นการยกช่วงหน้าเนี่ยดีไซน์ออกมาจากของ เอช ทู เลยนะครับก็จะเป็นการปรับปรุงให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนาะและส่วนควบต่างๆที่มีให้ในตัวรถนั้นมาแน่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเบรก Brembo กันสะบัด Öhlins โช้คหน้าโชว่าที่มี sub tank สามารถปรับ rebound compression อะไรได้เต็มไปหมดเลยนะฮะเบรกหน้าที่ให้มาจากโรงงานเลยนะเป็นพี่โบสี่ pot นะฮะโช้คอัพของโชว่าแล้วมี sub tank และตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับพวก compression หรือ rebound อะไรได้นะครับถือว่าให้มาครบมากนะฮะด้านบนนะครับก็มีติดมากับโรงงานเลยเป็น กันสะบัด Öhlins นะฮะโช้คข้างบนก็ปรับได้นะเนี่ยปรับได้เพียบเลยนะแล้วก็เรือนไมล์เป็นดิจิตอลน่าจะเหมือน ที เอฟ ที นะเพราะเป็นจอสีด้วยนะครับต่อมาที่ปั๊มบนเป็นกระปุก Brembo นะกระปุกใหญ่มากปั๊มบนนะฮะก็ให้มาเป็น Brembo เลยนะครับในโลโก้อยู่ตรงนี้ฟีเจอร์ต่างๆ สามารถเล่นได้เยอะแยะนะฮะมีปรับที่จะเข้าเป็น track จับเวลาแล้วก็มีโหมดขับขี่ต่างๆนะครับทีนี้มาดูที่ความโหดโหดใช้ว่าโหดสัตว์รัสเซียดีกว่านะฮะ swing arm ใหญ่โตแล้วแผลเชื่อมสุดยอดมากอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันเละเทะไม่สวยนะเว้ยแต่ถือว่าเหมือนการเสริมความแข็งแรงของช่วงนี้ถ้าลองลูบๆไปอ่ะมันก็ถือว่าหนาอยู่เหมือนกันนะ เออจากโรงงานเขาก็มีตัว quick shifter ให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลยถือว่าให้มาครบนะเอาไปลงสนามได้เลยมั้งเนี่ย ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Yamaha นะฮะและที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ Yamaha r15m นะครับผมและเป็นลายตัวที่เป็นครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะฮะอันนี้เป็นตัวท็อปนะสิ่งที่ต่างกันนะฮะถ้าเป็นตัว standard เนี่ยจะไม่มี เอ บี เอส ไม่มี Quick Shifter และราคาตัว standard นะฮะและตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับทะลุแสนแล้วนะฮะเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ทะลุแสนกันแล้วนะครับผมช่วงแผงคอของตัว r15m นะฮะตัวใหม่ตัว standard ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันฮะมีการซ้อนลงซ้อนร่องอะไรให้นะฮะและชุดประกับไฟทั้งหมดเนี่ยมีการเพิ่มปุ่มที่เป็นการ control ของตัวเรือนไมล์หน้าจอให้ด้วยนะฮะจะมีปุ่มที่เป็นปรับ trip ปรับ info อะไรพวกนี้นะฮะอยู่ตรงนี้ด้านล่างสตาร์ทอยู่ด้านบนแล้ว เวลาหยุดก็ตรงนี้ มีไฟพามาไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับส่วนการกระพริบไฟสูงก็ใช้วิธีกดลงเหมือน Honda เลยนะฮะ เออประมาณนี้เนาะ ไฟเลี้ยวแตรอะไรก็ครบครันหมดปกติเรือนไมล์เป็นดิจิตอลมี shift light ให้ด้วยนะฮะตัว Quick Shifter ให้มาเป็นแบบนี้วิธีใช้งานก็คือเวลาเราจะเพิ่มเกียร์เป็นจากเกียร์สองเป็นเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยเราสามารถที่จะงัดขึ้นได้เลยโดยไม่ต้องกำคลัตช์และผ่อนคันเร่งนะฮะงัดปักปักปักได้เลยรอบไม่ตกจัดเท่าไหร่อัดไปเต็มที่แล้วก็งัดปักปักปักอย่างนี้ได้เลยคลัตช์ไม่ต้องยุ่งนะฮะตัวนี้เขามี concept ใหม่เขาจะเริ่มเอาชุด fairing ทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าซะเยอะและด้านหลังเนี่ยจะทิ้งไว้อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีชุด fairing ที่เป็นช่วงท้ายอยู่นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ทำเป็นเหมือนตัวตัวพี่ใหญ่อะ อาร์ วัน อะ หลักพลศาสตร์ aerodynamic นะ เบาะก็กระทัดรัดดีนะครับ และตัวผ้าหุ้มเบาะเป็นลาย Kevlar ด้วยนะสวยงามดี ตอนที่เคยเห็นในวิดีโออาจจะไม่เท่าไหร่แต่ของจริงก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ค่อยลื่นด้วย ชุดไฟหน้านะฮะชุดไฟหน้านี่ก็ถอด ดี เอ็น เอ มาจากตัวรุ่นพี่เลยนะฮะถ้าคุ้นๆล่าสุดก็จะเป็น อาร์ เจ็ด เนาะอันนี้ก็ทำมาเหมือนกันเนี่ยเลยนะฮะ ให้ความรู้สึกเป็นเออเหมือนเราขี่บิ๊กไบค์นะแต่ว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ในราคาที่เราจับต้องได้เนาะโช้คองโช้คอัพอะไรก็มาเป็น upside down หมดแล้วตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับเบรกหลังก็มี เอ บี เอส ให้นะฮะอยู่ตรงนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ เอ บี เอส แต่ต้องเป็นรุ่นตัวท็อปนะฮะตัว standard ไม่มีนะเดี๋ยวไปดูตัว standard กันไหมว่า standard มันไม่มี เอ บี เอส จริงๆนะอันนี้เป็นล้อหลังของตัว standard นะฮะสังเกตดีๆจากเมื่อกี้นี้มันจะไม่มีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะฮะไม่มีนะเนี่ยตัวยึดเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้เจาะอะไรไว้ให้นะครับอันนี้คือล้อหน้าตัว standard นะฮะอย่างที่บอกว่าไม่มี เอ บี เอส ไม่มีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะฮะโล่งๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู Quick Shifter ดีกว่าว่ามีหรือเปล่าอย่างที่แจ้งนะครับว่าไม่มี Quick Shifter นะฮะอันนี้เป็นชุดเกียร์โยงเกี่ยวกับตัวแกนเกียร์ตรงๆเลยไม่มี Quick Shifter นะฮะยืนยันอีกครั้งนะครับแต่ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นก็แสนแล้วครับตอนนี้ผมอยู่บน r15 ตัว standard ธรรมดานะฮะผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ แต่ว่ารถมันยก stand อยู่อาจจะบอกอะไรมากไม่ได้นะฮะแต่สรีระในการขับขี่ท่านั่งเนี่ยก็ถือว่า เออดูสปอร์ตขึ้นนะสปอร์ตขึ้นใช้ได้เลยนะครับมาลองดีกว่าฐานะผู้ที่เคยใช้ r15 มาก่อน
ช่วงหมอบคือมันติดมันติดเกินไป ลมมันผ่านไปได้ไหมมันก็ผ่านไปได้แต่รู้สึกว่ามันมันติดเกินไปอ่ะ คือแฮนด์อ่ะมันยกขึ้นมามันทำให้ใช้งานสบายแต่ส่วนตัวผมอ่ะ อ่าถ้าจะเอาไปใช้ในการแข่งขันอะไรเงี้ยไม่บอกไม่เหมาะต้องให้มันต่ำกว่านี้นิดนึง
อ่า
แต่ถามว่าทรงมันก็ยังได้อยู่
ก็คือถ้าจะเอามาใช้ในการแข่งขันก็อาจจะต้องมีการ modify ช่วงชุดบนหน่อยชุดแฮนด์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะโอเคได้อยู่
อันนี้คือความเห็นของตัวขี่ในช่องเรานะฮะหลังจากดูรถของเขาเสร็จนะฮะของ Yamaha เราก็เจอข้างในมีเหมือนเป็น shop ซ่อนอยู่นะครับ ดูแลทีมงานเรา ดูอะไรเนี่ย ดูท่อด้วย มีท่อนะฮะซ่อนอยู่ภายหลังของบูธนะฮะด้านหลังของบูธ Yamaha นะครับเป็นของแต่ง Yamaha หมดเลยนะฮะ สำหรับคนที่แวะมาที่บูธ Yamaha ก็ลองแวะมาดูนะฮะมีของเยอะแยะเลยครับทีมงานหาซื้อเสื้อ
ครับซื้อเสื้อ
โดนเป็นหนึ่งนะฮะแตกสองตัว
รถไม่
ตกลงซื้อจริงใช่ไหม
ซื้อจริง
สองตัว
รถไม่จองมาซื้อเสื้อ
เออ อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย
มีของแถมด้วยเหรอ
ฮะมีของแถมด้วย
อ๋อไหนโชว์หน่อยดิ
โชว์
แถมอะไรอ่ะ
กระบอกน้ำเขาบอกเป็นกระบอกน้ำ
เหรอ
นะเฮ้ย ได้อยู่เทอยู่
เออดีดีดี
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะเหมือนเบรกมือปะ
เออเหมือนเบรกมือเลย
เฮ้ยเท่เท่เท่
มาจบแล้วนะครับกับการพาชม motor show นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง กับบูธ motorcycle นะฮะเราเข้าบางบูธนะฮะบางบูธไม่มีรถใหม่เราก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมเหมือนกันนะฮะ แล้วถ้าใครอยากมาบ้างนะครับก็งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับถึง สาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะสำหรับวันนี้พวกผมและทีมงานนะครับก็ต้องลาไปก่อนยังไงในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ